แจกสูตรวิธีทำชาเขียวมะนาวครับผมสูตร หนึ่ง ลิตรเลยนะครับ เป็นสูตรเทใส่น้ำแข็งนะครับทุกคนใช้ชาเขียวแบบไหนให้มีสีเข้มสวยแล้วก็มีความหอมครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผม ในส่วนของชาเขียวพี่บิ๊กจะใช้ชาเขียวพรีเมียมของเบเตอร์ทีนะครับผมเป็นชาอูหลงนำเข้าจากเวียดนามเลยนะครับ ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์มีความหอมคล้ายกลิ่นมัทฉะครับผม ชงออกมาสีสวยเข้มหอมมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็กลมกล่อมด้วยนะครับชั่งเอาใบชาเขียว เจ็ดสิบห้า กรัมครับผม จากนั้นเทใส่ถุงกรองชานะครับ ต้มน้ำสะอาดให้ร้อนนะครับ ไม่ต้องรอให้เดือดนะครับ ทุกคนให้พอเกิดสะเก็ดฟองอากาศขึ้นนะครับ จากนั้นก็นำมาเทใส่ถุงกรองชาได้เลยครับ ในส่วนของน้ำร้อนชั่งเอา เก้าร้อย กรัมนะครับผมชักชากลับไปกลับมา สองถึงสาม รอบได้เลยครับ แล้วก็บีบน้ำชาเขียวออกมาให้ได้ แปดร้อย กรัมนะครับผมใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป สองร้อย กรัมครับ ตามด้วยผงมะนาวของคานอ ยี่สิบห้า กรัมครับ หรือใครจะทำเป็นเบสชาไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมค่อยมาเติมผงมะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายทีหลังก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากทำเป็นชาเขียวดำเย็นก็ไม่ต้องใส่ผงมะนาวนะครับ ใส่แค่น้ำตาลพอนะครับ เตรียมน้ำแข็งแก้ว สิบหก ออนซ์มานะครับ จากนั้นเทชาเขียวมะนาวของเราลงไปเลย ใครจะตกแต่งให้สวยงามด้วยมะนาวแว่นก็ได้เช่นกันครับ สีเขียวเข้มสวยมากเลยนะครับ ทุกคนที่สำคัญเนี่ยหอมกลมกล่อมอมเปรี้ยวมากเลยครับ สูตรนี้โดนใจแน่นอนครับ ลองนำไปทำตามกันได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน